สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตาม ลาวสามัคคี สุขุสุขคน ผู้อยู่ในเขามาในกลุ่ม <coughs> ไล่ของผู้ขุน ยินดีต้อนรับสู่ ช่องตาขุน หรือตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่เขามาในกลุ่มในไล่กะ อย่าลืมบอกต่อๆกันไป มื้อนี้กะ เมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบกะ ใครแน่อยู่ของ ลาวสามัคคีก็ได้ของสุดลาวสามัคคีก็ได้สี่ได้สี่หลุดอยู่พี่น้อง กะเสี้ยนหลุดเสี้ยนวิ่งกะสิใครแน่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ก็บอกต่อๆกันไปเด้อ ของปู่ขุนนั่นมีกลุ่มไล่แล้วเด้อพี่น้องเด้อมีเลขมีกลุ่มแล้วใครอยากเข้ากลุ่มก็เข้ามา เข้ากลุ่มฟรีพี่น้อง เข้ากลุ่มฟรี เข้าฟรีฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองเข้ามาเบิ่งกันเลยพี่น้อง มีหลายรายการ มีทั้งลาวทั้งไทยทั้งน้อย หลายรายการพี่น้องเขามาว่าเองถึงสิจังสิฮู้ว่ามีรายหยังรายการแน่ มันสาธยายบ่หมดพี่น้องสาธยายหมดนี่บ่ได้เว้าเรียง เรียกเรียงเบอร์กันเลยพี่น้องมันหลายพี่น้องเขามาเบิ่งเองนะพี่น้องเนาะ บอกต่อๆกันไปเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ แอดไลน์กะสิลงให้ตอน จบคลิปพุ่นละพี่น้องอยู่สุดท้ายคลิปเด้อแอดไลน์ แอดไลน์กลุ่ม แอดไลน์กลุ่มก็สิลงให้ เอา ลาวสามัคคีมื้อวันที่ยี่สิบเมื่อวานนี่พี่น้อง สองทุ่มครึ่งเริ่มเนาะแม่นบ่ ลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกะ เขารูดสามพี่น้องได้แปดสาม แล้วอาเซียน เขารูดเจ็ด ได้เจ็ดสอง ลาวสามัคคี วี ไอ พี เขารูดเจ็ด เขารูดเจ็ด ได้สามเจ็ด ลาว วี ไอ พี เขารูดหนึ่งได้สามหนึ่งพี่น้อง ไปหลุดอยู่ลาวสตาร์สุดท้ายหมู่เด้อพี่น้องเด้อบ่มีบ่มีหยัง หลุดอันหนึ่ง มีหารายการหลุดรายการหนึ่งบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเขารูดเดินดี ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้มาเบิ่งของวันที่ ยี่สิบเอ็ดกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อยี่สิบเอ็ด มีหยังเนี่ย ในกลุ่มในไลน์ไผเข้ามากะ ไผเข้ามาใหม่กะบอกต่อๆกันไปในกลุ่มในไลน์ มีไลน์มีกลุ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อของปู่ขุน หรือตาขุนพระรวยตาขุนนั่นละพี่น้อง ลาวสามัคคีเขามาเบิ่งหลายๆพี่น้องในกลุ่ม เขาฟรีเขากลุ่มฟรี เอาสามัคคีวันที่ยี่สิบเอ็ด จับคู่ หนึ่งสอง สิจับคู่ไปสักกันพี่น้องสิกลมหรอกสิวิ่งสิ สิฟันให้ตัวเดียวให้ตัวเดียวไปหล่นเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งสอง สองสาม สองสาม สองสามหกหนึ่ง หกหนึ่ง ก็วิ่งสองตัวคือเก่าเลยพี่น้องเนาะแต่เน้นเอา เน้นตัวหนึ่งกลมตัวหนึ่งเอาวิ่ง ไม่ได้ ต้องเขียน ลายเทียนนะพี่น้องเนาะ วิ่ง หนึ่งสอง วิ่งหนึ่งกับสอง วิ่งก็คือมีสองตัวแต่ว่าเด่นให้ตัวหนึ่งไหมพี่น้องเข้าใจเด้อ คู่วิ่งกระเด่นกลมหนึ่งนี่ละพี่น้อง วิ่งหนึ่งสองกลมเด่นหนึ่งกลมหนึ่งสอง ทั้งกอดข้อกันนำละพี่น้อง ล่องสองสามล่องหกหนึ่งนะ วิ่งหนึ่งกับสองนี่ละพี่น้องแต่แห่งเด่นหนึ่ง บางเที่ยวก็มาเป็นสองเนาะพี่น้องเนาะ จะเข่าตัวสำรองกับเขาบ่เข่ากับปล่อย วิ่งแต่หนึ่งอย่างเดียวก็ได้นะพี่น้อง สิเข้าใจดีเยอะที่เนาะพี่น้องเป็น ผู้ เดินในทางสายนี่รู้จักกันหมดทุกคนอยู่ดอก ทางสายหลุดนี่ ดิ่งได้มาตรฐานอยู่ดอกพี่น้อง ลาวอาเซียน เซียนจับคู่ เจ็ดสาม เจ็ดสาม สามแปด สามแปด สามเก้า วิ่ง เจ็ดสามวิ่ง วิ่งเจ็ดวิ่งสาม กลมเจ็ดสาม ล่อง สามแปดล่องสามเก้า คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องสาม ลาวสามัคคี ลาว สา สา มัค คี สามัคคี จับคู่ สามสี่ สามสี่ห้าหก ห้าหกหกเก้า หกเก้า วิ่ง วิ่ง สาม สามสี่ วิ่งสามสี่ กลมเด่นสามสี่ ร่องห้าหก ร่องหกเก้า คู่วิ่ง คู่วิ่งเด่น เด่นสามร่องสี่ ลาว วี ไอ พี จับคู่ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ วิ่ง เจ็ดเก้าวิ่ง วิ่งเจ็ดเก้า กลมเจ็ดเก้า ล่องเก้าศูนย์ล่องเจ็ดศูนย์ คู่วิ่งเด่นเก้า ล่องเจ็ด ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ วี ไอ พี จับคู่ เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าห้าเก้าเจ็ด วิ่ง วิ่ง เก้าศูนย์วิ่ง เก้าศูนย์วิ่งกลมเก้าศูนย์ ล่องเก้าหา ล่องเก้าเจ็ด คู่วิ่งเด่นเก้าล่องศูนย์ เยียบบ่มีมันเขียนเบอร์ดีไลน์นะพี่น้องเบอร์ไลน์เบอร์ไลน์กลุ่มนะพี่น้องเด้อ เบอร์ดีไลน์กลุ่ม ต่ำพอสูงพอบ่ ยับขึ้นจักหน่อย เด้อแมวหน่อยก็มาเชียร์เด้อพี่น้องเด้อ เลขเขาเบิ่งบ่ส่งเขาในกลุ่มอยู่เด้อแมวหน่อยเลขแมวหน่อยเดี๋ยวมื้อ สิส่งเขาอีกอยู่ คำคำก็นี่กันสิส่งเขาจักรอบอยู่ เบอร์ ไอ ดี ไลน์ เบอร์ ไอ ดี ไลน์ บ่แม่นเบอร์โทรศัพท์เด้อพี่น้องเด้อเบอร์กลุ่มเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจเด้อ เบอร์ ไอ ดี เบอร์เขากลุ่ม เข้ามาเลยพี่น้องเขาฟรีเขาฟรีในกลุ่ม ศูนย์ เก้าสามไปเข้ามาแล้วก็บอกหมู่เข้ามา มีหลายรายการ มีลาวมีไทยมีน้อยโอ้ สารพัดพี่น้องเข้ามาแล้วสิฮู้เองดอกว่ามีหยังแน่ บ่าวแหลมก็ส่งเข้ามาอยู่ หลายอยู่ของบ่าวแหลมก็ได้ส่งเข้ามา อันจอพุ่นล่ะพี่น้อง ศูนย์เก้าสามสี่ สี่เก้าแปด สี่เก้าแปด เดี๋ยวมันผิดนะพี่น้องเนาะ เขียนบล็อกไว้กันดอก เข้าใจอยู่สอง สอง สาม แปด เบอร์ไล่ เบอร์ไลน์ปู่ขุนเด้อพี่น้องนี่เด้อของปู่ขุนเขียนไปพี่ก็ได้มันไม่มีพื้นที่แล้ว น้อยๆไว้นี่ เอาพี่น้อง ไปเข้ามาแล้วกะ อย่าลืม บอกในกลุ่มเด้อเขามาในกลุ่มเขามากลุ่มแล้วก็บอกต่อๆกันไปบอกหมู่บอกพวกให้มาเขากลุ่ม มาเขาในกลุ่มในไลน์ ของปู่ขุนของตาขุนพารวยของตาขุนนั่นแหละพี่น้อง ช่องของปู่ขุนเอง เขากลุ่มตั้งกลุ่มแล้ว มื้อนี้เลขของ วันที่ยี่สิบเอ็ดมื้อนี้ก็มีลาวสามัคคีก็มี หนึ่งสองยี่สิบเอ็ดมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ มีหนึ่งสองสองสาม หกหนึ่งวิ่งหนึ่งสองกลมเด่นหนึ่งสอง ล่องสองสามล่องหกหนึ่ง คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องสอง ลาวาเซียนเกตสามสามแปด สามเก้าวิ่งเกตสามกลมเด่นเกตสามล่องสามแปดล่องสามเก้า คู่วิ่งเด่นเกตล่องสาม ลาวสามัคคี สามสี่ ห้าหก หกเก้าวิ่งสามสี่กลมเด่นสามสี่ ล่อง ห้าหกหกเก้า คู่วิ่งเด่น สามล่องสี่ ลาว วี ไอ พี เกตหกเก้าศูนย์เกตศูนย์ วิ่ง ว่ามันเกตหกไว้พี่น้องเกตเก้าลืมลงปากลงปาก เกตเก้าวิ่งเกตเก้ากลมเด่นเกตเก้าล่องเก้าศูนย์ล่องเกตศูนย์ คู่วิ่งเด่นเก้าล่องเกต ลาวสตาร์ วี ไอ พี เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเกต วิ่งเก้าศูนย์กลมเด่นเก้าศูนย์ล่องเก้าห้าล่องเก้าเกตคู่วิ่งเด่นเก้าล่องเกต ไอ้ล่องศูนย์พี่น้อง เอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ โชคดีโชคดีกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเงินน่องท่องไหลอย่าเจ็บจะจนกันเด้อพี่น้องเด้อ พลพ่อกันไม่สุดต่อไป ไปเรื่อยๆพี่น้องมีลาวมีไทยมีน้อยพี่น้องเขามาเบิ่งในกลุ่มในไลน์อาจจะหูจังจะหูจักบ่แม่นอาจจะหูจัก อย่าลืมติดตาม หรือเขามาในกลุ่ม ของปู่ขุนพี่น้องนี่ละเบอร์ ไอ ดี ไลน์อยู่ข้างข้างข้างล่างนี่ละพี่น้อง คือศูนย์เก้าสาม สี่เก้าแปดสองสองสามแปดนี่แหละพี่น้องเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ใครเข้ามาแล้วก็ให้ มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคนนะพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดี